ลงอวนนะครับ สอสมบูรณ์ทรัพย์ ลำเดียว วันนี้ลงลำเดียวและมีเรือลำเดียวด้วยอืมไม่มีเรือเลย เรือไม่เข้ามาเลย กลัวลม กลัวลมกลัวลมนู่นบ่อทองหลาง นู่นแพทุ่นกี่ ลงเป็นหนึ่งลำ สอสม สอสมบูรณ์ทรัพย์ ลำห้านะครับ สอสมบูรณ์ทรัพย์ลำห้า ออกพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ออก ออกพรุ่งนี้ ลงอวนลงน้ำแข็งเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็ออกหาปลา ลำใหญ่นะครับลำนี้ ไต่เบกนะครับไต่เบก พรุ่งนี้ไม่แน่อีกหนึ่งลำ ไม่แน่นะครับ พนมชัยนะครับ อาจไม่แน่ จะเสร็จหรือเปล่าทุกอวน ไอ้เย็บอวนเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ พนมชัย ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้ว หัวเขาแม่ลำพึงไอ้หัวเขา บ่อทองหลาง นู่น บ่อทองหลางอยู่นู่น นู่นสะพานทุ่นกี เอาแค่นี้นะครับตอนนี้ไปก่อนนะครับ